บทสาธยายธรรม เรื่องทุติยอายุสูตร ตอนที่2 เมื่ออายุขัยสิ้นไป ดุจน้ำในแม่น้ำน้อย ที่มา พระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย สคาถวรรคมารสังยุตปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้ไม่ประมาทในอายุสังขารอันน้อยนิดทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงคำกล่าวล่อลวงของพญามารแล้ว ในวาระนี้เราจะได้มารับฟังพระพุทธดำรัสอันเป็นดั่งสายน้ำที่ชะล้างความเห็นผิดให้หมดสิ้นไป เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับคำลวงของมารแล้ว จึงได้ตรัสพระคาถาตอบว่า วันคืนย่อมล่วงเลยไป ชีวิตย่อมถูกขจัด อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไป ดุจน้ำในแม่น้ำน้อย ฉะนั้น พระดำรัสของพระองค์นั้นคือการปฏิเสธคำลวงของมารโดยสิ้นเชิง และเป็นการสถาปนาความจริงที่ตรงกันข้ามด้วยอุปมาที่เห็นภาพชัดเจน วันคืนย่อมล่วงเลยไป ชีวิตย่อมถูกขจัด เป็นการยืนยันว่าการเวลาและชีวิตนั้นกำลังหมดสิ้นไปในทุกขณะ อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไป ดุจน้ำในแม่น้ำน้อย ฉะนั้น บาลีว่า อายุขียติ มัชชานัง กุณทีนังวะ โอทะกัง นี่คืออุปมาที่ทรงพลังอย่างยิ่ง น้ำในแม่น้ำสายเล็กๆย่อมเหือดแห้งและหมดไปอย่างรวดเร็วฉันใด อายุขัยของมนุษย์เราก็ฉันนั้นย่อมสิ้นไปอย่างรวดเร็วและไม่หวนกลับคืนมาอีก เมื่อพญามารได้สดับดังนั้นก็ได้ตระหนักว่าพระสมณโคดมทรงรู้จักเราเสียแล้ว พระสุคตทรงรู้จักเราเสียแล้ว จึงได้บังเกิดความทุกข์โทมนัสและได้อันตรธานหายไปณที่นั้นเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ การสอนให้เราเลือกที่จะเชื่อให้ถูกต้อง ขอให้เราจงอย่าได้หลงเชื่อคำล่อลวงของมารภายใน คือกิเลสของเราที่มักจะคอยกระซิบอยู่เสมอว่า อายุยังอีกไกลๆแต่จงเชื่อมั่นในพระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงชี้ให้เห็นถึงความจริงอันน่าประพรึงกลัวของชีวิต ขอให้เราจงใช้มรณานุสติ คือการระลึกถึงความตายนี้มาเป็นเครื่องปลุกเร้าให้เกิดความเพียร ดุจน้ำในแม่น้ำน้อยที่กำลังเหือดแห้งไปทุกขณะ เมื่อนั้นเราก็จะสามารถใช้เวลาทุกวินาทีที่เหลืออยู่นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และจะไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้